สวัสดีคุณผู้ชายสิ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชาย
ครับครับ พี่แจ็คโย่พี่แจ็คโย่แต่พ่อมันโย่วันวันวันคานผมเดินทางหัวเจ้าไปพบผู้ว่าครับโย่ อ่า พี่แจ็คโย่ครับพี่แจ็คโย่
สวัสดีจ้ะหนู น่ารักจังเลย อยู่ที่นี่ต้องเอาใจคุณผู้ชายมากๆนะ ท่านจะได้เมตตา
ค่ะคุณผู้หญิง
โอเค จะมีการแสดงกัน ไม่เป็นไรวิทย์เหรอ
คุณนายค่ะแมลงสาบ คุณนายค่ะแมลงสาบ คุณนายค่ะ แมลงสาบค่ะคุณนาย โอ้โหโอ้โหคุณนายแมลงสาบตัวใหญ่อยู่ในห้องหนูค่ะ จะให้หนูทำยังไง จะปล่อยเอาไว้หรือจะให้หนูฆ่า สั่งมาได้เลยคุณนายแมลงสาบอะไรมายักคิ้วหลิวตา โอ้โหโอ้โห